เวลา 18:44 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังห้องพระปกเกล้า อาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจังหวัดนนทบุรี พระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ และการดูแลเด็กเล็ก โรงเรียนรักอุบลการบริบาล ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2565 จำนวน 224 คน โรงเรียนรักอุบลการบริบาล เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ และการดูแลเด็กเล็กจำนวน 840 ชั่วโมง มาตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2566 โรงเรียนตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี และมีสาขาเชียงใหม่ และสาขาสงขลา เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาในระดับวิชาชีพการบริบาล ให้นักเรียนบริบาลมีทางเลือกที่จะศึกษาในสาขาใกล้บ้าน ทุกสาขาอยู่ในความควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ และในปี 2566 ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ มีจำนวนผู้สูงอายุ20%ของประชากรทั้งหมด และสำนักงานคณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ประมาณการว่าในปี 2576 ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในระดับสุดยอด จะมีประชากรผู้สูงอายุ28%ของประชากรทั้งหมด โรงเรียนจึงจัดทำโครงการรักอุบลเนอร์ซิ่งโฮมเพื่อรองรับสถานการณ์ดังกล่าว และให้บริการดูแลผู้สูงอายุในแถบอีสานใต้